ตกลงมันคืออะไร ท่านประธานออกมาพูดความจริงเรื่องเข็มขัด WBC กุนขแมกลายเป็นที่สนใจของวงการกำปั้นย่านอาเซียนเมื่อมีประเด็นที่มีการเผยแพร่ภาพเข็มขัดกุนแขมของสภามวยโลก WBC คันขแมจากทางฝั่งประเทศกัมพูชา โดยนายสเรจันตรประธานกุนแขมนานาชาติ KKF และรองประธานสหพันธ์กุนแขมนานาชาติได้ออกมาเปิดเผยว่าได้ใช้เวลากว่า 1 ปีในการขออนุญาตจากทางสภามวยโลก WBC ยื่นขอลิขสิทธิ์ให้ทางสภามวยโลกรับรองพร้อมกันนี้ยังชี้ว่านี่คือการปูทางให้กุนแขมสามารถจัดการแข่งขันชิงแชมป์เข็มขัดเส้นนี้อย่างเป็นทางการเพื่อส่งเสริมศิลปการต่อของประเทศสู่สายตาชาวโลกและถือเป็นครั้งแรกที่มีธงชาติกัมพูชารวมถึงภาพนครวัดได้ไปอยู่บนเข็มขัดถือเป็นการที่สภามวยโลกยอมรับกีฬาของพวกเขาก่อนนำเข็มขัดแห่รอบเมืองอย่างไรก็ตามในเวลาต่อมาสภามวยไทยโลก WBC มวยไทยได้ออกมาชี้แจงถึงเรื่องดังกล่าวว่าถึงเพื่อนสมาชิกทุกคนกุนแขมยังไม่ได้รับการรับรองจากสภามวยโลกเข็มขัดเส้นที่เห็นเป็นเพียงของขวัญพิเศษจากโมริซิโอสุไลมานประธานใหญ่สภามวยโลกที่มอบให้กับรัฐบาลกัมพูชาเพื่อเชิดชูเกียรติที่ให้การสนับสนุนเนื่องในโอกาสที่พวกเขาจะจัดการแข่งขันมวยสากลในวันที่ 14 เมษายนนี้เท่านั้นล่าสุดนายสเรจันตรประธานกุนแขมนานาชาติ KKF และรองประธานสหพันธ์กุนแขมนานาชาติได้ออกมาแถลงการถึงเรื่องดังกล่าวตามความจริงว่าเป็นหน้าที่ของเราในฐานะฝ่ายจัดการแข่งขันมวยสากลครั้งยิ่งใหญ่ที่จะจัดขึ้นที่กัมพูชาในวันที่ 14 เมษายนนี้เราขอชี้แจงให้ชัดเจนว่าเข็มขัดสภามวยโลกเส้นนี้คือของขวัญที่ระลึกแสดงความมีน้ำใจจากโมริซิโอสุไลมานประธานใหญ่ WBC สำหรับการจัดงานนี้เข็มขัดดังกล่าวจะถูกมอบให้กับผู้ชนะระหว่างมาลอนทาปาเลสกับโจอี้คานอยในการชิงแชมป์เข็มขัดเงินสภามวยโลก WBC International Boxing Championships ต่อไปสภามวยโลกให้การสนับสนุนงานมวยที่ยิ่งใหญ่ที่จะจัดขึ้นที่กัมพูชาด้วยทัศนคติเชิงบวกถือเป็นก้าวแรกของความเป็นไปได้ที่จะร่วมงานกันในอนาคตแถลงการระบุ